วันหนึ่งถ้าเธอ
เก็บถามมาแล้วสิรู้เรื่อง
เลือกฉัน
เก็บถามมาแล้วสิรู้เรื่อง
ความจริง
อยากรู้แล้วแล้วอยากรู้แล้วอันไปอันไป
ความลับที่ซ่อนไว้ ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันรักเธอเท่าไร อยากจะเผยใจเมื่อต้องสายตา ว่าไว้ มันได้เธอ
ยกกระดาษนายกแท้
บอกว่าพันห้า
อ๋อซื้อกลองไฟฟ้ามาสี่หมื่นบอกเมียว่าซื้อพันห้าเพราะว่าภรรยาก็ไม่รู้เรื่องเรื่องราคา
ไม่เชื่ออยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
ได้ดูเลย
จริง อย่าไปอัพมือกลอง นะฮะมือกลองเป็นคนไม่ค่อยพูด เขาชอบตีฮะ
ถึงฉันได้ยัง
ตีกลองตีกลอง เดี๋ยวไปฟังเพลงลูกทุ่งเก่าๆนะครับผม
ตาแล้วตายิ้มตาตายิ้มยิ้ม ยิ้มแม่พ่อยิ้มแม่พ่อ
นะครับ พี่ใหญ่นะครับก่อนโปรยดอกไม้ระหว่างทาง
ก็รู้จักค่ะ อันนี้ชมพู่ อันนั้นชมพ้อย
ก็ขออนุญาตใช้บรรยากาศตรงนี้ช้าๆซึ้งๆนะครับ
อันนี้เมียไผ่พวกเนี่ย พี่ยุ้ยอันนี้เมียไผ่ เมียจูเดีย แม่ชุดแม่ชุดชุดเดียว ชุดเขียวทั้งชุดนี่เมียไผ่ อันนี้เป็น ฮะ
ครับเริ่มต้นเพื่อเป็นการขอบคุณท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่าน ผู้ใหญ่จากเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับ
ว่าย่านน้องได้กินบ่ที่จากเด็ก
เป็นภาพที่อบอุ่นและสวยงามครับ ผมใครขออนุญาตแนะนำนะครับผู้บ่าวสาวสักนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแนะนำเจ้าบ่าวเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับ คุณครูพี่ที่น้องตี้คุณครูตี้ของใครๆหลายคนครับ เป็นบุตรของท่าน คุณแม่แน่นบอกขุนทศนะครับปัจจุบัน ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับภูมิลำเนา นะครับคุณชวลิตบอกขุนทศครับจบการศึกษาคณะศิลปศาสตร์ นะครับสาขาทัศนศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเกียรตินิยมอันดับที่สอง ปัจจุบันนะครับ ดำรงตำแหน่งข้าราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สว่างครับและท่านคุณครูสายสมรมาเกษตรครับข้าราชการบำนาญครับอดีตคุณครูโรงเรียนคอนสวรรค์ครับ แล้วก็ คุณแม่แน่นบอกคุณทศครับ มี เป็นภาพแห่งความอบอุ่นประทับใจขออนุญาตให้ทางอาจารย์ช่างภาพได้เก็บภาพตรงนี้นะครับเพื่อเป็นความทรงจำเป็นที่ระลึกนึกถึงนะครับนี่คือครอบครัวสองครอบครัว
ในการใช้ชีวิตครอบครัว ไม่มีใครเป็นผู้แพ้ ไม่มีใครเป็นผู้ชนะ วันไหนที่เถียงกันแล้วหาคนชนะ พุ่งสายตามาที่คู่บ่าวสาวนะครับ แล้วก็อวยพรร่วมกัน ผมขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทั้งสองครอบครัวเคารพนับถือ ใช่ ใช่ ขอบคุณมากครับเชิญนั่งครับ
ครับแล้วการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานสักนิดหนึ่งครับในการแสดงคำขอบคุณจากคู่บ่าวสาวนะครับผ่านมาลัยกรแห่งนี้ต้องกราบคุณท่านผู้การชัยรัตน์เจริญสุขครับผู้การโรงเรียนสตรีชัยภูมิมาอีกนี่ สุภาพสตรีครับอยู่ข้างหน้าท่านนายกนะครับอยู่ข้างหน้าท่านนายกด้วย โอเค เป็นภาพที่สวยงามครับมองจากข้างบนนี่สุดยอดเลยทีเดียวพร้อมแล้วขออนุญาตนับสามสองหนึ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวรู้นะดูแล้วดูออกว่าใครตั้งใจไม่ตั้งใจใครมาแบบโดนบังคับใครมาแบบมีความหวัง นะครับโอเคนะครับเอ่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคุณครูนะครับอ่าไปเลยครับน้องนิ่ม สามสองหนึ่ง ชัดเจนสามสองไป นี่ ผู้โชคดีผู้โชคดีครับขอบพระคุณครับ
เป็นลูกของแม่พลอยกับป๊าป๊าเอกนะเนี่ยนะคะแม่แม่พลอยอ๋ออยู่ทางนี้นะคะ น้องรักจังค่ะ
สาวอีสานเป็นคนตะพักแท้ผู้บ่าวหาแม่ฮักจนบ่สิ้นสาวอีสานเป็นคนตะพักแท้ผู้บ่าวหาแม่ฮักจนบ่สิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้ำอายบ่เป็นโสดร้องเล่นเพลงกันเรือ
สองคุณแม่